สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายมีพี่อ้ายคนหนึงเพิ่นมาถามมาว่าอีหลายาหัวมันที่เฮ็ดให้มันใหญ่เฮ็ดจังไดอันนี้หนูสิบอกเด้อแล้วก็ไปหาซื้อกับร้านใกล้บ้านได้เลยเด้อบ่ต้องมาซื้อนำหนูหรอกเพราะว่าหาซื้อแถวหันล่ะเพราะว่าตอนไปนี่เนาะมาช่วงนี้เลิกก็หลายๆคนที่จะเฮ็ดหัวมันมันสำปะหลังเนาะเขาก็จะมีอะมิโนอะมิโนเฮ็ดให้หัวใหญ่บางคนจะฉีดอะมิโนกับปุ๋ย อันนี้หนูขอแนะนำว่าเป็นอะมิโน อันนี้ไปถามร้านใกล้บ้านได้เลยเด้อว่าอะมิโนอันที่เฮ็ดให้หัวมันใหญ่มันเป็นจังไดเขาจะมีโครงสร้างจังไดไปถามเขาเบิ่งเด้อเพราะว่าการที่เฮ็ดให้หัวมันใหญ่เนี่ยมันจะเฮ็ดให้เพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้งแล้วก็ขนาดของแป้งอันให้ไปถามร้านใกล้บ้านบ่ต้องมาซื้อนำหนูได้เพราะว่าหนูก็ขี้คร้านขนไปให้แต่ว่าให้ถามพี่ถามน้องใกล้ๆห้างสมมุติว่าผู้ใดอยู่โคราชก็ถามร้านปุ๋ยใกล้บ้านเลยว่า อันมียาหัวใหญ่บ่เฮ็ดให้หัวใหญ่บ่มันสำปะหลังหัวใหญ่บ่ให้ไปถามมึงเด้อมันก็สิมีอะมิโนกับปุ๋ยปุ๋ยก็สิเป็นปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำแล้วแต่อ้ายอ้ายไปซื้อเอานำโลดเด้อฉีดฉีดน้ำใบก็ได้มันก็สิขึ้นหัวเนาะผู้ใดอันอยากฮู้หยังก็ให้ไปถามหาปุ๋ยแถวบ้านอย่ามาถามหนูขี้คร้านตอบเข้าใจบ่อ้ายสำหรับวันนี้บอกให้เป็นความรู้แล้วก็ไปหาซื้อเอาเพราะว่าอันเพิ่นถามมาเป็นความรู้หนูก็บ่บอกให้เป็นความรู้แต่ว่าไผอยากฮู้หยังก็ไปถามห้างขายปุ๋ยใกล้บ้านสำหรับมื้อนี้บอกแค่นี้สวัสดีจ้า